เผยบทสนทนาสุดท้าย ก้อย กรกช เคลื่อนไหวล่าสุด หลังสูญเสียคนสำคัญจากเหตุการณ์เครื่องบินเล็กตก จังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมเผยแชทสุดท้ายคุยกับหนึ่งในนักบินก่อนรู้ข่าวเสียชีวิต ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สลดที่สะเทือนใจคนไทยกับเหตุ เครื่องบินเล็กตกที่บางปะกง จ.ฉะเชิงเทราทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 9 คน เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน 5 ราย ชาวไทย 2 ราย และนักบินชาวไทยอีก 2 ราย แม้ว่านักแสดงสาวก้อย กรกช จะไม่ได้อยู่บนเครื่องบินเล็กลำดังกล่าว แต่ก็ทำให้เธอเกิดอาการช็อกอย่างหนัก เมื่อได้ทราบข่าวว่านักบินมากฝีมือที่เธอเคารพนับถือยกให้เป็นครูในวงการการบินเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วย นั่นก็คือร้อยเอก อนุชา เดชอภิรักษ์ชน ล่าสุดนักแสดงสาวได้มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้น โดยโพสต์ภาพคลิป รวมถึงแชทสุดท้ายที่คุยกับร้อยเอก อนุชา พร้อมระบุแคปชั่นประกอบว่า จนตอนนี้เธอก็ยังไม่คิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องจริง รักกัปตันมา ทั้งยังยกให้เป็นทั้งเพื่อน ครู และพ่อ ตอนนี้ก็ยังไม่อยากจะยอมรับว่าเป็นเรื่องจริง ถ้าถามว่ารักกัปตันขนาดไหน กล้าพูดได้ว่ากัปตันอนุชาเป็นทั้งเพื่อน ทั้งพี่ ทั้งครู ทั้งพ่อ ไม่รู้จะใช้คำไหนที่มากพอที่จะบอกได้ว่ากัปตันอนุชาเป็นครูที่ดี ที่เก่งและน่ารักที่สุดในโลก ตอนนี้บอกได้เลยว่าหนูโกรธครูมากจริงๆ วันนี้ครูต้องบินกับหนูซีแลนด์ ครูทิ้งหนูไปแบบนี้ได้ยังไง ทั้งนี้ก็ยังเผยแชทสุดท้ายที่เธอพยายามทักหากัปตันอนุชา หลังทราบถึงเหตุเครื่องบินเล็กตกที่บางปะกง จ.ฉะเชิงเทราแต่ปลายทางไม่มีการตอบรับแต่อย่างใด ซึ่งคาดว่าช่วงที่นักแสดงสาวทักข้อความหานั้นน่าจะเป็นช่วงที่เครื่องดิ่งลงสู่แอ่งน้ำและระเบิดขึ้นแล้ว โดยแชทเผยให้เห็นว่าก้อยกำลังเรียกและสอบถามว่าครูอยู่ที่ไหน กลับมาได้แล้ว ครูมีบินกับหนูในวันพรุ่งนี้นะคะ ภายหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่เมื่อคืนนี้ 23 สิงหาคม 67 ก็ได้มีเพื่อนดาราคนบันเทิง รวมถึงแฟนคลับที่ทราบข่าวได้เข้ามาร่วมแสดงความอาลัย และส่งกำลังใจให้กับก้อย กรกชกันอย่างมากมาย ที่ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันกลับ